ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวย และช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะตอนนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดป่าปกปิดเนาะค่ะพี่น้องมา ตามแนวทางเนาะค่ะ จะทำพิธีขอโชคเนาะค่ะพี่น้องทำพิธีขอโชคเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้เดินทางมาเนาะค่ะพี่น้องเพื่อจะให้หาแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะก็ตามกัน ไปรับชมเลยเนาะค่ะว่าสิได้ตัวแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดกำลังเดินทางมาเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยและช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดกำลังพาพี่น้อง ไป ตามแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะไปรับชมกันเลยค่ะพี่น้อง ตามมาเลยค่ะ ค่ะคอยไปรับชมตอนทำพิธีเนาะค่ะพี่น้อง
พิธีกำลังเริ่มนะคะ FC ทุกท่านค่ะ
แม่ครู่เอ้ย แม่ครู่อยู่หน้ากล้องคักแน่เด้อแม่ครู่เอ้ยบอก
แม่ครู่อยู่หน้ากล้องเลยนะ แม่ครู่ก็ซอยสร้างตัวแม่ครู่
เอาเลยบ่ ฮะ สองสามเดิน
สร้างน้ำโม่เป็นเทวดา
เดินกล้อง
ดึงมาค่ะ อิมินาสการเรนะ
สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
มิ สวาคาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
วาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปะริตวานะเมตังสะเมตาปะตันตา อวิปิตะปิตะปะริตังปะนันโต สักเคตาเมจะรูเปสิริติขะรัตเตจันตะริเทวิมาเน เทเประเคจะมิหาเมตวะทะหะเนเคหะวัตถุมิงเขเต ภุมมาจายันตุเทวาตระธาราวิสเมยขะทันทะพนาคา นิสันตาตันติเกยังมุนิระระวะจนังสาทะโวเมสุนันโต ธัมมสวนกาโรอายมทันตาธัมมสวนกาโรอายมทันตาธัมมสวนกาโร อายมทันตาสาธุสาธุโอมสิทธิโอมทงสิทธิบริทงสิทธิบริองอาจสิทธิบริประมาทคู่ เห็นห้อยพอกอน้ำคู่เห็นห้อยคู่สิทธิก้มกราบคู่อาบไตสิทธิบริอาบเหนือ สิทธิน้ำหอกอน้ำคู่พระพุทธังอาราธนานั่งพระธัมมังอาราธนานั่งพระสังฆังอาราธนานั่งผู้ขาขออาราธนาคุณพระโกกุกันโทคุณพระโกนาคมโนคุณพระกัสสโปคุณพระโคตโมคุณพระศรีอริยเมตไตโยคุณพระพุทธเจ้าทั้งหา คุณพระฤาษีทั้งสี่คุณพระฤาษีทั้งแปดจงลงมาอยู่ในขันธ์ทั้งหาในธาตุทั้งสี่ในจักขุทวารในมโนทวารในชิวหาทวารในกายทวารของข้าพเจ้าในกาลบัดเดียวนี้เถิดพุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์นิมนต์เด้อปูเด้อนิมนต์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  เตเมนิมนต์ลงมาเตเมนิมนต์ลงมาเตเมนิมนต์ลงมา นิมนต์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 เด้อปูเด้อนิมนต์นิมนต์
ค่ะ ปู่ฟ้าซ่าค่ะ
โอ้ แห้งทั้งสององค์ดูดอกปฏิบัติให้มันดี ปฏิบัติให้ของ
สาธุ
ปูบ่ซอยบ่แล้วดอก
โอ้ก็อยากให้ปู่ซอยนี่แหล้ว
คันปูบ่เฮ็ด กะบ่แล้วจะขามอย่าขาม ให้ไปแล้ว ให้เฮ็ดจริงๆ ทำจริงๆ
สาธุ
ให้ซื้อให้สัตว์ต่อกัน ถึงสององค์สองบารมี บุญบาปพวกใด กะทำจังใด ได้จังสั้น
ได้
ได้ไปแล้วเอามาให้ อยากได้เฮ็ดได้ปูนคือกันทั้งลุมก็ได้
โอ้คันอย
พวกก็สิกินเบิดแล้ว
ากได้ก็ วันที่1 เมษาเนี่ย เลขท้าย3ตัวนะรางวัลที่1เด้อเลขท้าย3ตัวเบิ่งดีๆเด้อปู่
สิสร้างให้มันแล้ววะล่ะ
โอ้คันปู่ให้ก็สิสร้างให้มันแล้วหั้นแหล้ว ให้ปู่ซอยนำแหน่เด้อขอบารมีปู่แหน่
อย่าเอาไปทางอื่น สร้างให้แล้วปูหูปูเห็นตัวนี้กัน
สาธุสาธุ
นกมาลาติตกบาลที่นั่นก็ เอา รับปากแล้ว เฮ็ดให้ได้
สาธุสาธุ
ไอ้บ่เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
บ่รับรอง ความตายตัวได้เข้ามาแล้ว
ก็ใส่ปูนี่ละใส่บารมีปูนี่ละ
เอา โอ้สิให้ เฮ็ด ศาลาให้มันเสร็จ เจ็ด เจ็ด ห้า
775
เจ็ด เจ็ด ห้า
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สร้างลูกสร้าง โอ้สิถาเบิ่งเด้อ ตู้
จ้า พี่สร้างให้ปู่เห็นนี่ล่ะสันสามโตเนี่ยสองโตเนี่ย
เจ็ด เจ็ด ห้า
สาธุ
สาธุสาธุ
เดี๋ยวปูนลงมาเทให้พ่อมูลา
ปู ล่าลูกละตัวละบาลาจีตุก บาตะโตดิตุบะกาลาติตุกบาลาตะตะ เฮ้ย
ที่ก็ให้จังซี่เด้อบ่ได้ให้หลายเลยจังซี่ล่ะสองตัวสองตัวสองตัว
เพิ่นก็ให้จังซี่เขาโป่งหล่นมาแต่
เข้าโป้ง11 11งวด
11งวดติดบ่แต่มัน
แม่น
มาเอาอยู่นี่11งวด
สองตัวด้วย ปูให้มา775เลยค่ะ
แต่ว่ามันเนี่ยเข้าสองตัว
กับ FC ทุกท่านค่ะเอาไป
ให้สามตัวแต่ว่าเข้าสองตัว
ซื้อเอานะคะ FC
เอา เพิ่นให้หยังก่อน775
775ค่ะ
อย่าลืมว่า7 2ตัวกับ2 5คือกันเด้อ อย่าลืมเด้อบัดนี้
เจ็ดก็เป็นหนึ่งได้ที่ว่า
ปูให้สามตัวค่ะ
นี่ล่ะมันมองหลายแง่
สองตัวนะคะ FC ทุกท่าน
775นะคะพี่น้อง FC ค่ะ
อาจารย์มีความคิดเห็นว่าไงบ้าง
ก็มีความคิดเห็นก็
สำหรับตัวเลขนี่
ตัวเลขนั่นนะ อันตัวเลขก็
475
เจ็ดก็เป็นหนึ่งเท่านั้นล่ะ
7ก็เป็นหนึ่งอัน7 2ตัวนี่สิเอา72นำบ่ นี่จังได
เอาไปก็
7 2ตัวเราให้ 775เนาะ
นี่เนาะค่ะพี่น้อง
คือยังสิบ่มี 11เด้อเนาะหายาก
ที่พ่อ ร่างทรงเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ส่งไปได้
เออ 15 ก็มีโอกาสอยู่
775เนาะค่ะพี่น้อง
ว่าแล้วก็ได้เอาก็แล้วแต่ดุลพินิจผู้ใดสิเอาไปวิเคราะห์เป็นใดใด แต่โดยส่วนมากเพิ่นให้3ตัวออก2ตัวมาเขา2
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของร่างปูทรงเนาะค่ะแล้วก็ขันน้ำมนต์เนาะค่ะพี่น้องนี่จะเป็นอัน903นั่นเป็นขันน้ำมนต์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้อันร่างทรงปูนี่ก็คือ775เนาะค่ะก็ได้หางเดียวเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้หางเดียวแข็งๆเลยค่ะ พี่น้องร่างทรงปูเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็แคปเอาไปไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะจับเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะก็ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยและเบนเพนพารวยด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องนะคะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ